สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับดอกไม้หอมต้นเล็กๆ กระทัดรัดน่ารักค่ะ ก็คือต้นม่วงเทพรัตน์นั่นเองนะคะ เป็นพันไม้นะคะที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานชื่อไทยว่าม่วงเทพรัตน์นะคะ เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2552 นับว่าเป็นมงคลนามเพราะสีม่วงเนี่ยเป็นสีประจำพระองค์ด้วยเช่นกันค่ะ ม่วงเทพรัตน์นะคะ ก็เป็นพืชท้องถิ่นที่หายากของเกาะโซโคตราซึ่งอยู่ในหมู่เกาะเยเมนในมหาสมุทรอินเดียค่ะ เป็นไม้ล้มลุกที่มีความสูงสภาพธรรมชาติประมาณ 60 เซนติเมตรนะคะ มีใบสีเขียวเข้มนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยดอกเขาจะออกในช่วงหน้าร้อนแล้วก็ฤดูใบไม้ผลินะคะ ดอกมีสีม่วงอมฟ้ารูปดอกของเขาเนี่ยเมื่อบานแล้วก็จะมีทรงคล้ายๆดาว มีเกสรสีเหลือง สามารถเห็นได้ชัดเจน มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ การขยายพันธุ์ของเขานะคะ ก็ทำได้ทั้งเพาะเมล็ดแล้วก็ปักชำเลยค่ะ ดินที่ปลูกก็ต้องเป็นดินที่โปร่ง ระบายน้ำได้ดี รดน้ำในตอนเช้า และเมื่อดอกเขาเนี่ยเริ่มเหี่ยวก็ให้เด็ดดอกทิ้งนะคะ เพื่อกระตุ้นการออกดอกรุ่นใหม่ แม้ว่าจะเป็นไม้ต่างถิ่นนะคะ แต่สภาพอากาศในประเทศไทยเนี่ยม่วงเทพรัตน์ก็สามารถเจริญเติบโตได้อย่างดี เป็นไม้ดอกที่มีความสวยงามและก็โดดเด่น ด้วยกลีบดอกสีม่วงอมฟ้านะคะ ตัดกับสีเหลืองของเกสรเหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะเป็นไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับนะคะ